ปากหม้อปารีส
หมูทอดเชียงไฮ้รถไฟฟ้าพญาไท
ก๋วยเตี๋ยวขาหมูเอแบก
กลมกล่อมบัวลอยไต้หวัน
ปัญจาบสวีทอาหารอินเดีย
5 ร้านดังใน LINE MAN
อร่อยจริงหรือจกตา
มาดูกัน
ขายก็ไม่ได้หรอ ให้9เต็ม10ให้8ค่ะ
9ค่ะ
ให้10 เต็มให้10เต็ม
10 10 10 ไปเลย
ไอติมกลมกล่อมไข่หยองหมูเค็ม
ไอติมกะทิหมูหยองไข่เค็ม
ต่อไปเรามาลองชิมไอติมกลมกล่อมไข่แข็งกันนะคะ
ไอติมกลมกล่อมไข่เค็มหมูหยอง ปกติอาจจะกินแต่ไอติมกะทิแล้วเดี๋ยวนะมันคือมีหมูหยองกับไข่เค็มอ่ะ
อันนี้ไม่เคยกินมาก่อนเลยนะแล้วมันก็ดูเหมือนไม่น่าจะเข้ากันด้วยอ่ะ
โอ้โหท็อปปิ้งแน่นมาก
มันจะอร่อยเหรอ โอ้ลองดูเข้ากันมั้ยเนี่ย
ชิมแล้วนะ
หืม
อร่อย อร่อยมาก อันนี้คืออร่อยมากเลยอ่ะ
กะทิ อร่อย
อร่อย มีความกลมกล่อมหวานมันฉันคือเธอมาก
จะตามไปถึงไหนกันน่ะ
จนกว่าเธอยอมรับ
แบบบ่งบอกยุคนิดนึง
เดี๋ยวพอมันละลายนะ ความหมูหยองอะเขามีความแบบเค็มๆหวานๆ
เฮ้ยแต่แบบมันอร่อยจริงๆนะมันมีความแบบ กะทิมันๆข้นๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบที่สำคัญคือไม่หวานมาก
คืออร่อยทั้งกะทิทั้งหมูหยองแล้วก็ทั้งไข่เค็มคือตอนแรกมันดูไม่น่าเข้ากันเลยใช่ไหมแต่ความหวานของมันอ่ะมันดันเข้ากันเฉยเลยแล้วไข่เค็มอ่ะ มันมีความมันนิดๆอ่ะมันเลยทำให้แบบความมันของกะทิกับไข่เค็มอ่ะมันรวมกันแล้วมันแบบดีอ่ะคือใครชอบเมนูแบบอะไรไข่เค็มก็ตามอ่ะเราว่าอันเนี้ยควรสั่ง
ร้านไอติมกลมกล่อมไข่เค็มหมูหยอง
มีคนไม่ใช่คิวแต่อยากลองชิมด้วย
มีคน
อร่อย คือกะทิกับไข่เค็มอ่ะมันอร่อยอยู่แล้ว
อืม
เออแล้วหมูหยองอ่ะรสชาติมันมาออกตอนท้าย
ใช่ คือความไม่น่าเชื่อว่าหมูหยองมันจะเข้าอ่ะก็คือตรงนี้เนาะมันเหมือน
เออ คือตอนแรกงงว่าจะใส่หมูหยองไปทำไมอ่ะตอนแรกมันก็น่าจะอร่อยแล้วแต่
เออ มันดูเป็นของคาวอ่ะ
เออมันอร่อยอร่อยอร่อยจริงอันนี้อร่อยจริง
ใช่อันเนี้ยดี
เต็ม10อันนี้ให้8
ให้10ค่ะเพราะว่าชอบมาก
ให้เต็มให้ 10ให้ 10 เต็มให้10เต็มอันนี้อร่อย
10 10 10 10 ไปเลยอร่อยเฮ้ย Amazing
ปะ
ต่อไปนะคะร้านปากหม้อปารีสค่ะ
อันนี้คือปากหม้อไข่พับมาลองชิมกัน
เมนูแบบหน้าตาไม่คุ้นเลยอะ
โอ้หอมเจียวเขาเยอะเนาะ
เราต้องเอาหอมเจียวใส่เยอะๆด้วยนะคะ
โดยปกติเป็นคนชอบกินหอมเจียวก็รู้สึกว่ามันน่าจะอร่อย
ตักน้ำจิ้มราดลงไป
ต้องน้ำจิ้มเยอะๆใช่ไหมคะ
เดี๋ยว ใส่น้ำจิ้มยัง
มันมีน้ำจิ้มด้วยเหรอมันมีน้ น้ำจิ้มด้วยเหรอ
ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย
เขาจะมีน้ำจิ้มด้วยนะน้ำจิ้มน่าจะหวานหรือเปล่า ลองสิ ถามทำไมใช่ไหม
อืมกลิ่นมีความหอมน่ากินกินแล้วนะ
หืม
อืมอืมอืม
อร่อย
อร่อย
อร่อยนะคิดว่าคนที่ชอบกินแบบ ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ หรืออะไรอะขนมเบื้องยวนอะไรอย่างเงี้ยน่าจะชอบมันเป็นรสชาติประมาณนั้นนะคะ
มันมีความนุ่มแล้วก็ พอใส่น้ำจิ้มซึ่งแบบพอราดไปเยอะๆมันจะมีความแบบความนัว ออกเปรี้ยวนิด
หมูยอคือแบบ เน้นๆอ่ะแล้วหมูยอเขามีพริกไทยด้วยนะ แล้วยิ่งกินกับหอมเขาเรียกว่าหอมซอยเหรอหอมซอยทอดอ่ะ อร่อยมาก
ๆเต็ม10ให้สัก
9ค่ะ
8ละกัน
อันเนี้ย ให้7พอ
สรุปว่า อร่อย
โอเคค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวขาหมูเอแบกอันนี้จะบอกว่าตอนที่ออกไปรับ LINE MAN นะเขาบอกว่ามีต่อคิวจากเขาไปอีก10กว่าคัน
จะบอกว่าไม่เคยกินแต่ดูแล้วเหมือนกับ มันก็เข้ากันเนาะด้วยเป็นคนชอบกินบะหมี่ด้วย
คือคิดว่า น่าจะชอบนะดูจากหน้าตาแล้ว
เนื้อขาหมูเน้นๆ
ดูขาหมูสิดูหนังของเขาสิดึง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 เต้นระบำอย่างเดียวเลย
ขาหมูหอมมาก
จริงๆก็ดูหน้าตาก็ดูเป็นก๋วยเตี๋ยวธรรมดานะ
อืม อันนี้อร่อยเลยอ่ะ
อร่อย
อร่อยอ่ะ
อร่อย
หมูตุ๋นนุ่มมาก
เนื้อของขาหมูซึ่งมันละลายเข้าไปในปากเลยอ่ะ
ปกติเราไม่ชอบกินขาหมูนะเพราะว่ามันจะมันๆใช่ไหมแต่อันเนี้ยมันมีความมันของมันอะคือมันพอดีอะ
กลมกล่อมแล้วก็ ไม่หวานนะคะมันจะเค็มๆนิดๆ
กินข้าวกับบะหมี่ดีมากค่ะ
แล้วเส้นของบะหมี่มันมีความหอมไข่อ่ะเฮ้ย
คือถ้าแบบใครที่ชอบกินบะหมี่ที่แบบเป็นเส้นเล็กๆอาจจะต้องชอบมากนะคะแล้วแบบเส้นนุ่มมากเลย
คล้ายๆเวลาเราไปกินบะหมี่ในร้านอาหารแบบร้านอาหารจีนหรือที่ฮ่องกงอ่ะมันจะนิ่มๆเส้นเล็กๆอ่ะอันเนี้ยถ้าใครชอบเส้นแบบเนี้ยคือดีมาก
ให้9เต็ม10
ให้9
9เลยนะ เพราะว่าปกติจะไม่ได้ชอบเมนูที่มันๆขนาดนี้แต่อันเนี้ยอร่อย
ไปกินกันนะคะอร่อยจริงค่ะร้านนี้10 เต็ม 10ค่ะ
ต่อไปจะเป็นเมนูอาหารอินเดียนะคะก็อันนี้จะเป็นปานิปุรินะคะ ต้องบอกก่อนนะว่าวิธีกินของเราเนี่ย เราจะกินแบบนี้คือเราจะเจาะตัวแป้งอันนี้ก่อนนะคะวิธีกินแบบดั้งเดิมเป็นยังไงเราไม่ค่อยแน่ใจนะแต่เราจะใช้วิธีนี้กินนะ กระเทาะมันออกมาก่อน
แหม แข็งเหมือนไข่เลยจ้า
เราจะใส่ถั่วชิกพีลงไปถั่วชิกพีหรือที่เขาเรียกกันว่าถั่วลูกไก่นะ
สัก2 เม็ดก็พอค่ะ
ชัว ลงไป ลูก
เอ๊ะฉันต้องใส่อะไรก่อนเนี่ยฉันต้องใส่อะไรก่อนเนี่ย
ฉันต้องใส่อะไรก่อนเนี่ย
ฉันความจำเสื่อม
แล้วตรงนี้จะมีมัน ใส่เข้าไป
อันนี้
เครื่องเคียงเยอะมากเลย
สองอันเนี้ยคือน้ำอะไรก็ไม่รู้ ก็ใส่ลงไปนะคะ
น้ำสีแดง
ต้องใส่เยอะไหมอ่ะใบหน่อย
ใส่เยอะๆจริง
ใบหน่อยจริงอ่ะ
ชอบหวานใส่เยอะใช่ไหมคะ
เราก็จะใส่ อันสีเขียวลงไป
อ่ะคนคนด้วยคนด้วยมันจะได้เข้มข้น
ใส่เยอะได้ไหม ทำไมดูแบบทุกคนหัวเราะ
ต้องใส่สองช้อนเหมือนคนข้างหน้าไหม ใส่เยอะจริงนะ
อุ้ยหน้าตาก็แบบน่ารักนะ
หืม ก็กินใช่ไหม คายก็ไม่ได้เหรอ
จะให้บอกว่าอะไรอะมัน มันเป็นยังไงอะ
หืม น้ำใช่ไหมอ่ะ
มันจะอร่อยมันก็ไม่อร่อยอะมันก็แบบ ก็แต่ก็ไม่ใช่ไม่อร่อยอะ
ก็โอเคอยู่นะ <laughs> ก็กินได้
อร่อยไหมคะจริงๆแล้วอร่อยไหม
อร่อยอยู่นะ
อวสานสายอวย อร่อย
เพราะว่ามันอร่อยนะมัน อันนี้คืออะไรนะคะ มันคือมัน เหมือนมีมันแล้วก็มีถั่วใช่ไหมคะแล้วมันก็มีแป้งกรอบๆอ่ะพอกแล้วตัวซอสที่ใส่เข้าไปอ่ะมันก็จะมีความเหมือนเปรี้ยวๆเค็มๆมีกลิ่นเครื่องเทศนิด
ไม่รู้สงสัยแบบปกติเป็นคนชอบกินเปรี้ยวมั้งมันก็เลยโอเคส่วนกลิ่นที่แบบ ถ้าสมมติว่าดมอันนี้อย่างเดียวอ่ะมันจะมีความเหมือนแบบกลิ่นเหม็นเขียวกลิ่นเขียวๆอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเอาทุกอย่างมารวมกันแล้วอ่ะมันโอเคนะ
ๆมันดูแบบก็ดูเข้ากันดูเข้ากันดีไม่ได้รู้สึกว่าแบบ แย่หรืออะไรอร่อยเลยอ่ะ ชอบนะ
เราให้โอกาสเขาอีกสักลูกไหม
เดี๋ยวขออีกครึ่งนึงนะ พูดตรงๆเลยนะ ไม่ชอบเลยอ่ะไม่อร่อยอ่ะ
โอกาสครั้งที่สองนะจ๊ะ อือหือ ดีขึ้นไหม ดีขึ้นเราเหมือนเราจะชินกับมัน ลูกสาม สามลูกเลยเหรอคะ เขาบอกว่าสามลูกจะเข้าใจ อือหือ
เธอจะเหนื่อยเกินไปหรือเปล่า
อืม อร่อย อาหารเมนูนี้นะคะ ถ้าคุณจะให้อร่อย สามลูกค่ะลูกที่สามจะเป็นคำตอบของทุกๆอย่าง
เต็ม10อันนี้ให้
อ่ะเอาแบบไม่น่าเกลียดแล้วกันเนี่ยจะน้อยจะให้สักสี่ก็ได้
9
8.5 ถึง 9
ให้-2
ให้เก้าแล้วกัน
ผ่านเลยได้ปะ
ต่อไปจะลองชิมอันนี้นะคะอันนี้เรียกว่าลัสซี่หวานนะคะมันเป็นนมแบบโยเกิร์ตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
กลิ่นโยเกิร์ตมาก
อ๋อโอเคไม่แปลกก็เป็นแบบอารมณ์เหมือนกินโยเกิร์ตพร้อมดื่มมาทุกคน
คล้ายๆนมเปรี้ยวแต่ข้นกว่าข้นแบบข้นกว่ามากๆแต่ว่าโยเกิร์ตบ้านเรามันจะเป็นแบบหนืดๆใช่ไหมคะอันนี้มันดูกินง่ายกว่ามันดูแบบกินดื่มเข้าไปเลย
อร่อยก็มีความแบบเปรี้ยวๆหวานๆรสชาติโยเกิร์ตทั่วไปโอเค
เอ้ยชอบ คือดี
อือหืออือหือ
อันนี้เป็นรัสมาลัยอันนี้เคยกินแล้วแต่ไม่เคยกินของร้านนี้นะคะจริงๆอันนี้เป็นขนมที่ค่อนข้างชอบนะเมื่อก่อนแบบเวลาเจอร้านอาหารอินเดียก็ จะกินบ่อยๆ
อืม อร่อยอ่ะ
อืม อันนี้อร่อย
อร่อย ก็เป็นราชมาลัยทั่วไปแบบเป็น นมนมหอมๆนุ่มๆนะคะอร่อยดี
มันเป็น ขนมนิ่มๆอ่ะ แล้วก็มีน้ำราดที่เป็นเหมือนนมนมอยู่อ่ะอันนี้อร่อยมากเลยถ้าใครชอบของหวานคือมันไม่หวานเกินไปด้วยนะ
มันคืออะไรมันคืออะไร
มันคืออะไร
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
อร่อยนะ มันมีความแบบ นิ่มๆนุ่มๆอร่อยกำลังดีเลยอ่ะ
อันนี้คือกุหลาบจามุนอันนี้ก็เคยกินของร้านอื่นแล้วแต่มีคนบอกว่าร้านนี้อร่อยมาก หน้าตาดีนะ อร่อยนะ คืออย่างที่บอกอะว่าเวลากินของบางร้านมันจะหวานมากเหมือนกินนมข้นหวานแบบก้อนเนี่ย แต่อันเนี้ย มันก็หวานเนาะด้วยความเป็นขนมอินเดียแต่ไม่ได้หวานขนาดนั้นนะทุกคนแล้วก็ อร่อยอร่อยมากหอมอันนี้ก็หน้าตาแบบ ดูดีอะ ขอใช้มือนะ อันเนี้ยจะบอกว่ารสของนมข้นหวานอะ แบบตีขึ้นมาเลยอะ เหมือนกินขนมปังที่ เอาไปแช่มันในนมข้นหวานอะ ใครที่ชอบกินนมข้นหวานก็คงชอบมั้งแต่รู้สึกว่ามันหวานแบบมากๆเลยอะ ต่อไปนะคะคือแผ่นนี้ คืออะไรอะไม่รู้ว่าไม่เคยเห็นเลยอะลองหักดูนิดนึงนะคะมันมีเป็นแบบเงินเงินเหมือนทองคำเปลวด้วยอะทุกคน หน้าตาคล้ายๆชีสเค้ก อันเนี้ยนะ เหมือนขนมโก๋เวอร์ชันอินเดีย texture เป็นแบบขนมโก๋อะร่วนๆเลยอะ แต่หวานๆนิดนึงอร่อยนะอร่อยแต่ว่าเราว่ามันแทบไม่มีรสชาติเลยมันความรู้สึกมันเหมือนกินของที่ใช้แต่งหน้าเค้กวันเกิดอะที่มันจะเป็นแบบ กินเข้าไปแล้วแบบเป็นของไม่มีรสชาติอะอะไรประมาณนั้นแต่หวานๆนิดเดียว
อันนี้ของหวานกินด้วย อืม อันนี้มาช่วยชีวิต
เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะหมูทอดเจียงไฮ้ BTS พญาไทค่ะ หน้าตาน่ากินมากอะ
อือหือ ดังกรอบเลยอ่ะ
โอ้กรอบกรอบเนาะเหมาะสำหรับคนดัดฟันอย่างเรา
ยังไม่ได้กินเลย
texture ไง
กรอบมากอะทุกคน หมูอร่อยมาก
อืมกรอบมาก
ในข้าวเหนียว
แล้วกินกับข้าวเหนียวนะแบบสุดยอดคือแบบความมันของน้ำในหมูมันแบบอือหือ อร่อย
เต็ม10ให้กี่คะแนน
ให้กี่คะแนนหรอ
8ละกันค่ะ
ให้8ค่ะ
ให้8ค่ะ
ให้9เต็ม10เลยเพราะปกติอะชอบกินหมูทอดเจียงไฮ้อยู่แล้วแล้วคือแบบร้านนี้อร่อยมากนะคะมันจะแบบเค็มๆนิดๆแล้วก็หมูกรอบมากเลย
ส่วนข้าวเหนียวโอเคค่ะนุ่ม
ใช้ได้แล้วใช้ได้ใช้ได้
หุยร้านนี้อร่อยมากแนะนำเลยอะ
ไปกิน6 โมงเช้าปุ๊บโทรเลย อืม เลิศ